เพื่อปรับแผนงาน ประชุมเพื่อปรับแผนงานปรับแผนอยู่เรื่อย
กับแกล้ม ต้มยำรวม
อะไร หมูปลา
หมูป่าซอยจุ
จุคอหมูย่าง
เหล้าขาวครับ
ได้เยอะได้เยอะครับ ได้เยอะ ครับครับ
วันนี้กินกับพี่มหาครับบรรยากาศได้ฝนกำลังริน อยู่ใกล้หน้างานสบายครับสั่งงาน โอ้โหแต่ละอย่างมีแต่ของแซ่บๆครับ ฝนก็ริน กินซอยจุ เราขาวมาครับ <coughs> บุกเข่งๆ นะทายคอยในวันนี้
อ่ะ
ผักเนี่ยผักเนี่ย
อ่ะ
ผัก
อ่าบรรยากาศดีๆนะครับวันนี้บรรยากาศนะถ้าเป็นผมมาบรรยากาศน่าเสียตัว <laughs> กับโปรเจกต์นะครับวันนี้ประชุมเพื่อปรับแผนงานอีกแล้วครับ กับแก้มดีๆกับมิตรภาพดีๆนะครับ นี่ครับน้ำใสใจจริง
ก็
ครับผม
เราขาวตาม
เออเราขาวตาม เหล้าก็มีข้อดีนะครับเหล้าเนี่ยไม่ได้เอามากินนะนี่นะครับมันเป็นไอไอ อะไรเขาเรียกว่าเป็นตัวประกอบในการสนทนานะครับ สิ่งประกอบในการสนทนาครับ
เดี๋ยวลองชิมหน่อยต้มยำ
เอามาเพื่อประกอบในการสนทนานะครับ อืม
ถึงทะเลแล้วครับ
แม่นครับ
ต้มยำทะเล
ร่วมเลยร่วมเลยครับ หมูไก่
โอ้จับ
อ่ะครับ สอง นาทีสี่สิบ สีสัน
เราอยู่กันโดยมิตรภาพ อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง